แดนกลางพันธุ์ดุคนใหม่แห่งทัพสิงห์บลู มานูเอล อูกาเต้ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้ และห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ตอนนี้มีลายทองเข้ามาใหม่ที่ร้าน สามารถเข้ามาดูได้ หรือติดตามที่ทางแฟนเพจ Facebook ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ ถ้าพูดถึงนักเตะใหม่ของเชลซีในตอนนี้ที่หลายคนอยากรู้จักคงไม่มีใคร โดดเด่นไปกว่านี้ครับ นั่นคือมานูเอล อูกาเต้ครับ หลายๆคนก็คงตั้งคำถามนะครับว่าดียังไงเก่งอย่างไรประวัติเป็นอย่างไรเขาแบบมีความพิเศษอย่างไรทำไมเชลซีถึงต้องการตัวนะครับ บอกเลยว่านักเตะคนนี้จะเป็นนักเตะสไตล์ที่เชลซีไม่มีณตอนนี้เลยครับสำหรับผมเนี่ยที่ใกล้เคียงที่สุดคือเอ็นโกโลกองเต้แต่กองเต้เนี่ยโอ้โหได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยมากๆนะจนเอาตรงๆนะครับกองเต้เนี่ยแทบจะถูกลืมจากสารระบบไปแล้วไม่ใช่ว่ากองเต้ไม่เก่งแต่กองเต้เจ็บบ่อยเกินไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปต่อกับเชลซีคิดเห็นอย่างไรกับกองเต้ตอบมาได้นิดนึงก็ได้นะฮะว่าอยากให้ต่อหรืออยากว่าให้ปล่อยไปฟรีๆเพราะว่าถ้าต้องมาจ่ายค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยแล้วลงเล่นแค่สิบนัดต่อฤดูกาลมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นครับมานูเอล อูกาเต้คนนี้จะตอบโจทย์ที่สุดนะครับผมบอกแค่นี้แล้วกันว่านี่คือ list ที่ตอบโจทย์ที่สุดเล่นเป็นตัวรับสายพันดุสาย hard man เดี๋ยวมาฟังครับว่าดุยังไง hard man ยังไงและดีอย่างไรทำไมโพเชติโน่ถึงแบบว่า ต้องสายตรงโทรไปคุยเลยครับว่าก็เกลี้ยกล่อมให้เล่นที่เชลซีนะครับแล้วก็นักเตะเองเนี่ยมีใจแล้วก็อยากเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่าลีกเอิงครับมาฟังการรายงานกันก่อนนะครับเป็นการรายงานจากฟรังโก เฟร์นันเดสครับนักข่าวจากสปอร์ตแปดเก้าศูนย์นะครับผมก็ได้บอกว่าเนี่ยมันจะมีการประชุมกันนะสามฝ่ายนะทั้งเชลซีอูกาเต้แล้วก็สปอร์ติ้งเนี่ยนะที่เมืองปอร์โตที่ประเทศโปรตุเกสนั่นแหละจะเป็นการชี้แจงรายละเอียดของสัญญาเป็นอย่างไรนะจะจ่ายกันอย่างไรซึ่งตอนแรกก็มีข่าวคราวว่าเชลซีเนี่ยจะจ่ายแหละหกสิบล้านยูโรค่าฉีกสัญญาแล้วก็มี add-on อีกห้าล้านยูโรนะแล้วก็จะแบ่งจ่ายเป็นห้างวดส่วนค่าเหนื่อยนะครับก็ราวๆ สามจุดห้า ล้านยูโรต่อปีนะครับผมก็ราวๆสักประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยประมาณครับแล้วสัญญาเนี่ยตกลงกันได้แล้วดีลนี้ครับที่น่าสนใจคือฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาได้บอกว่าดีลนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยคืบหน้าอย่างมากแล้วซึ่งถ้าโรมาโน่มาบอกคืบหน้าอย่างมากเนี่ยแฟนเชลซีก็โอ้สบายใจไปได้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ตอนนี้ครับรายละเอียดเนี่ยมันใกล้แล้วเข้าสู่ Advanced Talk แล้วก็เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแบบจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับผมว่านี่มันน่าจบได้เกี่ยวกับดีลดีลนี้นะครับผมเพราะว่าดูแล้วเนี่ย โอ้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเชลซีเองก็ต้องการปิดดีลครับในขณะที่นั่นของสกายเยอรมนีครับจากเฟรนเพเทนเบิร์กก็ได้บอกว่าเชลซีนะมีความคืบหน้ามากในดีลดีลนี้นะฮะแล้วก็เชลซีเนี่ยมองเห็นอูกาเต้ว่าเป็นส่วนเติมเต็มที่ perfect สำหรับเอนโซคือเอนโซเนี่ยก็จะไม่ต้องมาพะวงในเรื่องของเกมรับเพราะว่าถ้ามีอูกาเต้เนี่ยก็จะเล่นได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจเกี่ยวกับดีลดีลนี้ครับแต่ทางเรคคอร์ดเนี่ยถือว่าโอ้โหรายงานฉูดฉาดครับบอกว่าในหน้าของอูกาเต้เนี่ยกลายเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของข่าวคราวว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ครับมารู้จักอูกาเต้หน่อยแล้วกันนะครับผมเขาคนนี้เป็นคนที่ขี้เกียจเดินทางเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ขี้เกียจเล่นนะเป็นคนที่ขี้เกียจเดินทางครับครั้งหนึ่งนะครับผมทางฝั่งของอูกาเต้เนี่ยมีคิวครับจะต้องลงไปทำการอุ่นเครื่องให้กับทีมชาติอุรุกวัยครับในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นแหละเขาว่าเขาเนี่ยขี้เกียจครับแล้วก็ขี้เกียจเดินทางเพราะเขาอยู่ที่ลิสบอนไงอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสอันนี้คือการเปิดเผยจากเอโบลาหนังสือพิมพ์จากประเทศโปรตุเกสครับเขาบอกว่า ทางฝั่งของอูกาเต้เนี่ยไม่อยากไปนะเพราะว่าญี่ปุ่นมันไกลมากนะครับผมอยู่ห่างกันเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแซวๆจากทางเอโบลาก็เปิดเผยมานั่นเองนะครับผมทีนี้ครับมาฟังซะหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเรื่องราวของอูกาเต้เนี่ยเป็นอย่างไรอะไรอย่างไงกันบ้างครับอูกาเต้ครับถือว่าเป็นแดนกลางอายุน้อยนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเพิ่งจะยี่สิบสองไปเมื่อสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับผมเขาเป็นนักเตะที่เกิดในปี สองพันหนึ่ง ครับเกิดที่มอนเตวิดีโอครับที่ประเทศอุรุกวัยเป็นแดนกลางรูปร่างดีครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งดุดันและก็เล่นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนักเตะคนนี้ครับกำเนิดขึ้นมาจากการเล่นสโมสรซิตี้พาร์คครับก็อยู่ใกล้ๆที่มอนเตวิดีโอนั่นแหละครับผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยากติดทีมชาติและเขาคนนี้ครับก็เคยดูฟุตบอลโลกมาครับสมัยที่ดิเอโก้ฟอร์ลันนั้นเคยเป็นดาวซัลโวฟุตบอลโลกเขาก็มีความหวังและก็ความฝันนะครับผมว่า อยากเก่งเหมือนกับฟอร์ลันบ้างแหละอยากเป็นเหมือนบาลเบเด้บ้างแหละแม้ว่าจะอายุใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าบาลเบเด้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอดอลของเขาเหมือนกันเพราะว่า นี่คือนักเตะที่ประสบความสำเร็จได้ไปเล่นถึงเรอัลมาดริดและเขาก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งอยากไปถึงจุดจุดนั้นบ้างครับเขาได้เห็นคาวานี่เขาได้เห็นซัวเรสเขาได้เห็นโคอาเตสอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมและเขาก็มีความฝันจากซิตี้พาร์คครับมาอยู่กับเฟนิกซ์นะครับผมเฟนิกซ์ครับทีมทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมดังในมอนเตวิดีโอในบ้านเกิดของเขาครับก็เป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งครับจากนั้นมาครับเขาก็อยู่กับเฟนิกซ์นะครับผมแล้วเฟนิกซ์เนี่ยก็ดึงมาดึงตัวเข้าไปครับไปอยู่กับฟามาริเกาครับซึ่งฟามาริเกาทีมนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นทีมในลีกสูงสุดนะฮะในลีกของโปรตุเกสครับเพราะว่าฉายแววเด่นขึ้นมาไงนะฮะด้านของอูกาเต้เนี่ยเด่นมาลีกต่างประเทศมาซึ่งเป็นเรื่องปกติครับว่าทีมจากอเมริกาใต้เนี่ยมักจะโดนอย่างเช่นโปรตุเกสเนี่ยซื้อไปร่วมทีมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเรื่องของภาษาเรื่องของการปรับตัวเนี่ยไม่ต้องปรับตัวเยอะเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยไม่ต้องปรับตัวกันเยอะนะครับผมตอนนั้นครับฟามาริเกาเนี่ยซื้อ ทางด้านของอูกาเต้มาจากเฟนิกซ์เนี่ยที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านยูโร ก็ถือว่าค่าตัวแรงเหมือนกันนะครับในช่วงของตลาดมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งตอนนั้นครับทางด้านของอูกาเต้เนี่ยย้ายไปที่ฟามาริเกาครับอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี แปด เดือนและก็ ยี่สิบสี่ วันเท่านั้นณเวลานั้นนะครับผมแต่ท้ายที่สุดครับด้วยฟอร์มที่ถือว่ายอดเยี่ยมกับฟามาริเกาในระดับหนึ่งนะครับในช่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเล่นในแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยก็เฉิดฉายและก็ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาครับทำให้ Sporting Lisbon นะครับทีมดังในลีกของโปรตุเกสเนี่ยดึงตัวเขาไปร่วมทัพครับด้วยค่าตัว สิบจุดห้า ล้านยูโรในช่วงของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตอนที่ดึงเข้ามาครับกุนซือที่ดึงเข้ามาไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นกุนซือที่โด่งดังครับนั่นคือรูเบนอาโมริมกุนซือหนุ่มที่มีประสบการณ์การทำงานอาจจะน้อยแต่ผลงานยอดเยี่ยมครับและคนที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นนั่นคือฮูโกเวียนาที่เป็นอ่าเหมือนกับว่าเป็นผอ.กีฬาของทางฝั่งของลิสบอนนั่นเองครับและก็เลยช่วยดึงมานั่นเองครับเพราะว่าเอเย่นของเขาครับนั่นคือจอชเมนเดสโอ้โหต้องบอกว่านี่คือสุดยอดซูเปอร์เอเย่นอยู่แล้วนะครับผมที่นี้ครับมาดูผลงานกันบ้างครับผมผลงานของมานูเอล อูกาเต้เนี่ยที่ย้ายมาในฤดูกาลแรกเป็นอย่างไรนะครับฤดูกาลแรกครับที่อูกาเต้เนี่ยย้ายมาที่ลิสบอนใช่ไหมครับผมเขาเนี่ยเล่นไปถึง สามสิบเก้า นัดครับทำไป หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์แล้วก็โดนไป หก ใบเหลืองนะครับผมที่เขาลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือกองกลางตัวรับนะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถดันขึ้นไปเล่นเป็น box to box ได้แต่หลักๆคือกองกลางตัวรับครับถ้าพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บน่าสนใจครับเพราะอูกาเต้นั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่เคยมีอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่นัดเดียวส่วนการหายไปคือเรื่องของการติดไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีความดุดันและก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับผมเล่นตัวรับไปนะครับผมในฤดูกาลก่อน สามสิบเจ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูและก็สอง แอสซิสต์นะครับผมแล้วก็เล่นเป็น box to box ไป สอง นัดถือว่าไม่ธรรมดากันไปเลยทีเดียวครับส่วนตอนสมัยที่เล่นอยู่กับ ซี เอ Phoenix นะครับผมทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมว่าสมัยที่อยู่กับ ซี เอ Phoenix เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับตอนที่อยู่กับ ซี เอ Phoenix นะครับเขาคนนี้เนี่ยถูกจับเล่นหลากหลายตำแหน่งครับบางทีเนี่ยถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกก็มีบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ถือว่าใช้ได้ครับและโค้ชเองเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยดูดีมีทรงว่ะนะฮะก็เลยดันขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงในฤดูกาลนี้ครับในฤดูกาลนี้เองเนี่ยทางด้านของอูกาเต้โดดเด่นแล้วก็เข้าบอลหนักแล้วก็เข้าบอลโหดมากกว่าเดิมถึงใช้คำว่าเป็นแดนกลางพันดุนั่นเองครับอูกาเต้ครับในฤดูกาลนี้ครับเล่นให้กับลิสบอนไปเนี่ยสี่สิบเจ็ดนัดครับประตูไม่มีมีแค่แอสซิสต์เดียวแต่โดนไปถึงสิบหกใบเหลืองกับอีกหนึ่งเหลืองแดงครับสิบเอ็ดใบเหลืองในเกมลีกของโปรตุเกสสองใบเหลืองในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับหนึ่งใบเหลืองในอาลีอันส์ครับแล้วก็สองใบเหลืองในเกมยูโรปาลีกแล้วก็หนึ่งเหลืองแดงในเกมยูโรปาลีกนั่นเองครับซึ่งที่เขาโดนเนี่ยก็คือการเจอกับยูเวนตุสนะครับผมที่โดนใบเหลืองแดงไปในเกมเกมนั้นทำให้เกมที่สองนั้น ไม่ได้ช่วยทีมในการเจอกับยูเวนตุสนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ฟอร์มดีครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เล่นกองกลางตัวรับจ๋าๆเลยทั้ง สี่สิบสี่ นัดกันไปเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ครับมารู้จักอูกาเต้นิดนึงนะครับตอนอูกาเต้ครับอยู่กับเวนอาโมริมนะครับเขาคนนี้ครับจะยืนฝั่งซ้ายในแดนกลางในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของกุนซือรูเบนอาโมริมที่ได้บอกไปนะครับเล่นได้ทั้งกองกลางสองคนหรือว่าจะเป็นกองกลางที่มากกว่านั้นจะเป็นสามคนสี่คนเล่นได้หมดครับจุดเด่นคือการเล่นเกมรับและวิ่งได้ตลอดทั้งเกมเป็นมิดฟิลด์ไดนาโมที่วิ่งแบบแรงดีไม่หมดครับเข้าบอลได้อย่างแม่นยำและก็หนักหน่วงเป็นอย่างมากครับฉายาของเขาครับคือกาเซมิโร่แห่งอุรุกวัยครับก็มีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกับกาเซมิโร่นั่นเองนะฮะแล้วก็อูกาเต้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เข้าสกัดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีความลังเลไม่ห่วงอะไรครับจับบอลในระยะประชิด first touch ดีครับแล้วก็มีเทคนิคที่ดีพาบอลไปข้างหน้าได้ดีครับแล้วก็เข้าบอลหนักเป็นอย่างมากสามารถเลี้ยงหลบคู่แข่งแล้วก็พาบอลขึ้นไปเองได้ด้วยนะครับผมมีความโดดเด่นในการแย่งบอลเก่งเข้า pressing ดีจากสถิติสามารถเอาบอลคืนกลับมาได้เฉลี่ยมากกว่าแปดครั้งต่อเกมนะครับต่อเกมย้ำว่าต่อเกมนะ โอ้โหนี่เลยครับสิ่งที่เชลซีต้องการเรียกว่าครบจบมากๆนะครับผมคิดเห็นอย่างไรครับกับอูกาเต้พอได้ฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบไหมเป็นแดนกลางที่แย่งบอลเก่งมากๆและ hard man มากๆอย่าดูถูกว่าเล่นลีกโปรตุเกสมาแล้วจะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้ครับดูอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสครับทำให้เห็นเลยนะครับว่าของดีราคาครับหกสิบล้านยูโร add-on อีกห้าล้านยูโรเดี๋ยวมาดูครับว่าย้ายมาเชลซีจะใส่เบอร์อะไรผลงานจะเป็นอย่างไรเพราะแดนกลางเชลซีนั้นต้องโละออกเกือบหมดอูกาเต้จะมาจับคู่กับเอนโซและเผื่อถ้าต่อสัญญากับกองเต้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับดีลดีลนี้วันนี้ทำคลิปให้แล้วนะครับผมเผื่อหลายคนอยากรู้จักกับทางด้านของมานูเอล อูกาเต้คนนี้ครับผมอายุน้อยรูปร่างดีแข็งแกร่งพาบอลไปข้างหน้าได้นี่เลยครับผมคุณสมบัติที่แฟนๆเชลซีต้องการนะครับผมอ่ะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของมานูเอล อูกาเต้ลิเบโลแดนกลางพันดุทีมชาติอุรุกวัยวัยยี่สิบสองปีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ